ตรงนะจ๊ะเห็น ก็จะเห็น ต้นไม้ใบไม้ของอีกบ้านหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะจ๊ะพอต้นนี้เริ่มใหญ่เดี๋ยวเขาก็ตัดต้นใหญ่ทิ้ง เอาไปทำประโยชน์ทำฟืนจ้ะไม่รู้ว่าต้นอะไรนะจ๊ะมันมีดอก เล็กๆแล้วก็ รถก็จะเก็บ หญ้าไปพร้อมเลยนะจ๊ะไม่ต้องมากวาดอีกเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเขาจะมีถุงใส่ไว้ข้างหลัง คน แคนาดาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เราก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นมัน เขาจะใช้เครื่องตัดหญ้าลงมาตัดหญ้านะจ๊ะเนี่ยเตียน แล้วเขาก็ ตัดไปพร้อมเพื่อนบ๊ายบาย เพื่อนจะเห็นว่าเป็นใบไม้สีเขียวไปหมดนะจ๊ะ ใบไม้สีเขียวหมดเลยเราอยากจะไปถ่าย ดอกไม้ให้ดูนะจ๊ะนี่เห็นไหม แล้วก็พาเพื่อนๆออกมา ช่วงก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุง ใส่ถุง มันจะคล้ายกับดางเขียวบ้านเราเนาะ <laughs> ใส่แบบนั้นแหละค่ะใส่เป็นถุงเป็นถุงเราต้องซื้อเอาบรรยากาศตอนนี้นะจ๊ะเพื่อนๆเขาก็จะมาตัดต้นหญ้า เดี๋ยวเขาก็จะเอานี่จ้ะ สนามหญ้าแบบนี้นะจ๊ะปลูกไว้หลายปีแล้วนะจ๊ะก็มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนใหญ่ เพราะถ้าเขาตัดไป ตัดต้นใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็หาต้นเล็กๆมาปลูก ก็จะมีเด็กๆมาเล่น เราก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนเด็กๆเนาะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้วกันเนาะ สวัสดีทักทายนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะอากาศตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วเนาะก็ บางท่านก็ยังไม่เข้าเขาก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าลงมาตัดนะจ๊ะตัดให้เตียนลืมเลย เพราะว่าตอนนี้ถนนก็กำลังก่อสร้างอยู่จ้ะนี่ก็เป็นกำแพงบ้าน ต้นไม้ แผนกล้องให้ดูเลยนะจ๊ะไหมนะจ๊ะก็เป็นเตาไฟฟ้าเตาอังโลไฟฟ้าแต่บางบ้านก็ยังใช้ฟืนอยู่นะจ๊ะแล้วฟืนนี่ก็ เมื่อต้นไม้ใหญ่ๆเขาตัดเพื่อนเดินเที่ยวแบบนี้นะจ๊ะเดินเล่น เดินเล่นกันไปนะจ๊ะออกกำลังกายชมบรรยากาศเย็นสบายสบายพอต้นนี้เริ่มใหญ่เดี๋ยวเขาก็ตัดต้นใหญ่ทิ้ง เอาไปทำประโยชน์ทำฟืนจ้ะไม่รู้ว่าต้นอะไรนะจ๊ะมันมีดอก เล็กๆอากาศยามเย็นนะจ๊ะต้นหญ้าอย่างนี้สนามหญ้าหน้าบ้านเดี๋ยวจะเหยียบเข้าไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่อง เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ ในเมื่อเขาตัดไปแล้วนะต้นไม้เขาก็จะเอาต้นเล็กๆมาปลูกแซมเห็นไหมจ๊ะ เราต้องแจ้งทางรัฐบาลก่อนว่าเราจะตัดเห็นไหมต้นใหญ่มากเลย เราจะปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้เนี่ย สนามหน้าบ้านก็จะเตรียมกันแบบนี้นะจ๊ะไป แล้วก็ เห็นต้นไม้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใบหญ้าดูนะจ๊ะ สวัสดีทักทายนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะอากาศตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วเนาะก็ บางท่านก็ยังไม่เข้าดูกันนะจ๊ะตอนนี้อากาศดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มตรงนะจ๊ะเห็น ก็จะเห็น ต้นไม้ใบไม้เดินเห็นอากาศ เย็นๆสบายสบายแบบนี้นะจ๊ะ รดต้นไม้ต้นหญ้ากันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุง ใส่ถุง มันจะคล้ายกับดางเขียวบ้านเราเนาะ <laughs> ใส่แบบนั้นแหละค่ะใส่เป็นถุงเป็นถุงเราต้องซื้อเอา คนที่นี่ก็ยังไม่ เข้า นอนนะจ๊ะทุ่มนึงก็เป็นเวลาที่ เขาชอบมากชอบออกมาเดินใหม่นะจ๊ะก็เป็นเตาไฟฟ้าเตาอั้งโล่ไฟฟ้าแต่บางบ้านก็ยังใช้ฟืนอยู่นะจ๊ะแล้วฟืนนี่ก็ เมื่อต้นไม้ใหญ่ๆเขาตัดไปใส่บางบ้านก็เป็นเตาอั้งโล่แบบโบราณนะจ๊ะเตาอั้งโล่สำหรับ ฝิงในบ้านแต่บางบ้านก็ ทันสมัยจ้ะ เราต้องแจ้งทางรัฐบาลก่อนว่าเราจะตัดเห็นไหมต้นใหญ่มากเลย เราจะปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้เนี่ย ไป แล้วก็ เห็นต้นไม้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใบหญ้าดูนะจ๊ะ เราก็เอาฟืนไปก่อแคมปิ้งกลางคืนก็จุดกองไฟ แล้วก็เล่นกองไฟแล้วก็ทำอาหารกับฟืน เขาไปพักกิ้งเขาไปแคมปิ้งเขาก็จะเข้าไปชอบ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศตอนเย็นๆจ้ะเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลา จะมา พาไป แล้วก็ เห็นต้นไม้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ต้นไม้ใบหญ้าดูนะจ๊ะ คนที่นี่ก็ยังไม่ เข้า นอนนะจ๊ะทุ่มนึงก็เป็นเวลาที่ เขาชอบมากชอบออกมาเดินบ้านกันนะจ๊ะ เขาก็ยังสัญจรกันไปมา เราก็พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่ม ตัดไปแล้วก็ปลูกแล้วก็ตัดไปเขาก็ไม่ได้ไปทิ้งนะจ๊ะเขาก็ไปทำฟืนสำหรับ หน้าหนาว เรา ตัดหญ้าไปอะไรไป ก็ได้เห็นเพื่อนการใช้ชีวิตของ เขาก็จะเอารถ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะจ๊ะเครื่องตัดหญ้าตัดให้มันเตียนเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆหญ้ามันก็จะเตียนแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อนบ๊ายบาย คน แคนาดาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เราก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นมัน คน แคนาดาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆ เราก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นมันพระอาทิตย์ เห็นแสงพระอาทิตย์อยู่นะจ๊ะอากาศดีมากๆเลยนะจ๊ะตอนนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปเดิน ชมวิวเขาก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าลงมาตัดนะจ๊ะตัดให้เตียนลืมเลย เพราะว่าตอนนี้ถนนก็กำลังก่อสร้างอยู่จ้ะนี่ก็เป็นกำแพงบ้านอากาศยามเย็นนะจ๊ะต้นหญ้าอย่างนี้สนามหญ้าหน้าบ้านเดี๋ยวนะจ๊ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะเด็กๆก็จะมาเล่นก็จะเสียงดังสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ พระอาทิตย์ เห็นแสงพระอาทิตย์อยู่นะจ๊ะอากาศดีมากๆเลยนะจ๊ะตอนนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปเดิน ชม วิว พระอาทิตย์ เห็นแสงพระอาทิตย์อยู่นะจ๊ะอากาศดีมากๆเลยนะจ๊ะตอนนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปเดิน ชมวิว เขาไปพักกิ้งเขาไปแคมปิ้งเขาก็จะเข้าไปชอบ ก็จะมีเด็กๆมาเล่น เราก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนเด็กๆเนาะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้วกันเนาะ ถ้าเราจะไปปิกนิกหรือไปแคมปิ้งกับครอบครัวเราก็ จะ ไปค้างคืนเราก็ต้องซื้อฟืนไปนะจ๊ะฟืนเขานะจ๊ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะเด็กๆก็จะมาเล่นก็จะเสียงดังสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ เขาจะใช้เครื่องตัดหญ้าลงมาตัดหญ้านะจ๊ะเนี่ยเตียน แล้วเขาก็ ตัดไปพร้อม คนที่นี่ก็ยังไม่ เข้า นอนนะจ๊ะทุ่มนึงก็เป็นเวลาที่ เขาชอบมากชอบออกมาเดิน อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศตอนเย็นๆจ้ะเราก็ไม่ค่อยได้มีเวลา จะมา พาเพื่อนกันนะจ๊ะตอนนี้อากาศดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มตรงนะจ๊ะเห็น ก็จะเห็น ต้นไม้ใบไม้ เราไม่ต้องมานั่งกวาดอีกนะจ๊ะตัดแล้วไม่ต้องมากวาด นี่ก็เป็นต้นไม้อะไรสักอย่างนะคะเหมือนต้นข่อยบ้านเราไหมเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ รถก็จะเก็บ เก็บหญ้าไปพร้อมเลยนะจ๊ะไม่ต้องมากวาดอีกเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเขาจะมีถุงใส่ไว้ข้างหลังก็จะแพ็คเป็นถุงเป็นถุง ใส่ถุง มันจะคล้ายกับดางเขียวบ้านเราเนาะ <laughs> ใส่แบบนั้นแหละค่ะใส่เป็นถุงเป็นถุงเราต้องซื้อเอาเขาก็จะเอาไปผ่าเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆยาวสักประมาณแขนนึงเนี่ยแล้วก็ผ่าเป็นซี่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  แล้วก็หน้าหนาวก็ เอาไปที่ป่าๆนี่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ ต้นไม้ หน้าบ้านนะจ๊ะเนี่ยเขาจะปลูกไว้อย่างนี้หน้านี้ก็เพื่อนเดิน เห็นอากาศ เย็นๆสบายๆแบบนี้นะจ๊ะ รดต้นไม้ต้นหญ้ากันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆเดินเที่ยวแบบนี้นะจ๊ะเดินเล่น